เรามาอัปเดตเรื่องสถานการณ์วงการฟุตบอลกันบ้างคุณนะฮะเป็นข่าวใหญ่โตเหมือนกันเมื่อประมาณสักเวลาตีหนึ่งตามบ้านเราเนี่ยก็สโมสรบาร์เซโลนาประกาศว่าลิโอเนลเมสซี่เนี่ยจะไม่อยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาแล้วหลังจากตกลงกันไม่ได้จนเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าลิโอเนลเมสซี่เนี่ยไม่อยู่บาร์เซโลนาแล้วจะไปอยู่ที่ไหนเรื่องของสเปนเนี่ยตัดไปเลยถ้ามาอยู่บาร์เซโลนาแล้วคงไปอยู่กับเรอัลมาดริดไม่ได้หรอกก็ตัดไปเลยนะเรื่องของลาลิก้าเนี่ยไปอยู่อิตาลีได้ไหมไปอยู่กับยูเวนตุสได้ไหมคุณลองหลับตานึกดูดิถ้าไปผนึกกำลังอยู่กับโรนัลโดเนี่ยมันจะขนาดไหนเกมรุกเนี่ยมันจะขนาดไหนมันจะว้าวมันจะดูเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนเขาอายุสามสิบสี่ปีแล้วก็เป็นซูเปอร์สตาร์ดังพอๆกับโรนัลโดฝีเท้านี่ไม่ต่างกันเลยก็ต้องติดตามดูกันลองนึกสภาพดูก่อนว่าถ้าไปอยู่อิตาลีเนี่ยก็ต้องยูเว่ทีมเดียวไปอยู่ทีมอื่นไม่ได้แต่มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า สองถ้าจะไปไหนลีกไหนไปพรีเมียร์ลีกไหมไปอยู่กับลิเวอร์พูลได้ไหมไปอยู่กับแมนยูได้ไหมไปอยู่กับแมนซีเชลซีอะไรพวกนี้ได้ไหมก็ต้องติดตามกันดูว่าเขาจะเลือกที่ไหนแต่บอกเลยว่าพรีเมียร์ลีกเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับนักบอลหลายๆคนซูเปอร์สตาร์หลายๆคนเป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆสามจะไปอยู่เยอรมันได้ไหมไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยการเมืองก็เยอะนะก็ไม่น่าเป็นไปได้ว่าลิโอเนลเมสซี่จะไปอยู่สี่ อีกทีมหนึ่งที่เงินถุงเงินถังคุณปารีสแซงต์แชร์แมงไปลีกเอิงได้ไหมแต่มันจะสมศักดิ์ศรีของลิโอเนลเมสซี่ไหมซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเนี่ยอย่างลิโอเนลเมสซี่เนี่ยจะไปได้ไหมปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมันสมศักดิ์ศรีกันไหมก็มีประมาณนี้คุณนะฮะว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ส่วนใหญ่ก็มีประมาณลีกใหญ่ๆประมาณสี่ลีกเนี่ยแหละแต่ถ้าถามจริงๆเนี่ยความเป็นไปได้เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนก็ต้องรอดูเพราะว่าอะไรคุณลิโอเนลเมสซี่มีค่าตัวเนี่ยค่อนข้างสูงสองค่าตอบแทนเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งล้านปอนด์สี่สัปดาห์ต่อหนึ่งเดือนก็สี่ล้านปอนด์หนึ่งปีก็สี่สิบแปดล้านปอนด์ซึ่งสูงมากๆชนเพดานเลยนะเลยเพดานที่แต่ละสโมสรเนี่ยเงินเดือนนักนักเตะเนี่ยก็ต้องลองดูว่าใครจะเป็นเงินถุงเงินถังที่สามารถจะคว้าลิโอเนลเมสซี่ไปได้แต่ถ้ามองเนี่ยก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะเขาก็เงินถุงเงินถังถ้าจะบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยแมนซิตี้ก็มาอัปเดตหน่อยล่าสุดคว้าแจ็คกรีลิชไปมูลค่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วก็มอบเบอร์สิบให้แถมนะตอนนี้ก็จ้องมองอยู่นะมองแฮร์รี่เคนอย่างตาเป็นมันเลยว่าจะเอาให้ได้ก็มีโอกาสไหมที่ลิโอเนลเมสซี่จะสอดแทรกเข้าไปอยู่ในแมนซิตี้ได้อัปเดตก็มีประมาณนี้ส่วนเชลซีเนี่ยก็จ้องอยู่เหมือนกันฮาแลนด์กองหน้าระดับโลกเหมือนกันอันนี้ก็ยิงเผลอยิงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเนี่ยเข้าตลอดเลยก็มาดูกันแล้วก็คุณว่าพรีเมียร์ลีกจะเปิดภายในเดือนนี้แล้วเรามาลุ้นกันว่าใครจะคว้าใครไปบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วกันขอบคุณครับ